สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดบางสะเก้าพิสิฏฐวิทยาคารค่ะ
พวกเราคือ ทีมโครงงานคุณธรรม เด็กเวรดีเด่น ของโรงเรียนวัดบางสระเก้าพิสิฏฐวิทยาคาร พวกเราพร้อมพาโรงเรียนของเรา ให้สะอาดน่าอยู่และเต็มไปด้วยพลังบวก ไปลุยกันเลย
I wanna get to you close, gotta get it right now. I wanna push.
เราเห็นว่าโรงเรียนบางวันเรามีขยะและบางพื้นที่ไม่สะอาด เพราะเพื่อนๆลืมทำเวรค่ะ
เราอยากให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และทุกคนมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ
โครงงานเด็กเวรดีเด่นจึงเกิดขึ้น เพื่อทำให้การทำเวรสนุกมากยิ่งขึ้น มีแรงจูงใจ และทำให้เพื่อนๆภูมิใจในหน้าที่ของเราค่ะ
เราเริ่มจากการดูปัญหา วางแผน และทำตารางติดตามผล
เรามีกิจกรรมทุกวัน เช่น บัตรสะสมแต้ม และเช็คชื่อทำเวรทุกวันค่ะ
แล้วเราก็ทำจริง ติดตามประเมิน และปรับปรุงกิจกรรมให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กิจกรรมแรกบอร์ดติดตามผล เราจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม สีแดง สีฟ้า สีชมพู ใครทำเวรครบ จะได้บัตรสะสมแต้มครบเดือน และจะได้ของรางวัลค่ะ
กิจกรรมที่ 2 คือฮีโร่เวรดีประจำวัน เลือกนักเรียน2คนที่ ตั้งใจที่สุด ได้หัวใจบนบอร์ด ครบเดือนก็มีรางวัลเชิงสัญลักษณ์ เช่น ใบประกาศและของรางวัล ล็กๆค่ะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got.
เพื่อนๆมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นมากกว่า 80% มาทำเวรตรงเวลาค่ะ
โรงเรียนสะอาดขึ้น ขยะลดลงหลายจุดครับ
กิจกรรมฮีโร่เวทีทำให้เพื่อนๆอยากทำเวรมากขึ้นเพราะอยากได้หัวใจและรางวัลค่ะ
เพื่อนๆร่วมมือกันแบ่งหน้าที่ ช่วยกันเตือน และร่วมมือกันทำเป็นทีมค่ะ
มีพฤติกรรมและวินัยที่ดีขึ้นทำงานตรงต่อเวลา และทำเวรสะอาดมากขึ้นค่ะ
นี่คือโครงงานคุณธรรมเด็กเวรดีเด่นของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ